มาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ ผู้ชายว่าสวัสดีครับ
นี่ไง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณไปฝนจะมาอ่านหนังสือเรื่องอะไรคะ
อาแต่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 
เรื่องอันนี้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ บึกซ่าขี้โมโห ใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้ใครซื้อให้ มัม
ยักษ์ออ
ไม่ใช่ เป็นคุณพ่อซื้อให้
จึงเป็นให้
ใช่ มานั่งตรงนี้สิ
พูดดีๆด้วยลูก
ลูกไดโนเสาร์พันธุ์ไทรเซอราทอปส์ตัวนี้มีชื่อว่าบึกซ่า ใช่ไหม
เอ๊ะ
อ๋อ บึกซ่าอยู่ตรงนั้น บึกซ่าอยู่ตรงนี้ค่ะ บึกซ่าอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ บึกซ่าตัวอ้วนพีและมีนิสัยขี้โมโห เวลาโมโหทีไรบึกซ่าจะแผงฤทธิ์อาละวาด พุ่งชนไล่ขวิด และกระทืบทุกอย่างที่ขวางหน้า ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เหมือนใครนะ ติ๊กตัก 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 เช้าวันหนึ่ง ฝูงไดโนเสาร์ไทรเซอราทอปส์
วีบอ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 
เตรียมตัวออกไปหาอาหาร แต่บึกซ่ายังนอนหลับอุตุ ตื่นเร็วเข้า เราจะไปกันแล้วจ้ะ แม่ของบึกซ่า ใช้นอเขี่ยลูกชายเบาๆ บึกซ่าโมโหมากที่ถูกปลุกแต่เช้า เขาเดินตามฝูงไปอย่างหงุดหงิด ไปฝนดูบึกซ่าหงุดหงิดมาก ขวิดต้นไม้จนเป็นรูฉุก เขาแกล้งพุ่งชนเพื่อนจนเซอัก ไปฝนดูสิบึกซ่าพุ่งชนเพื่อน เตะก้อนหินจนกระเด็นตัก บึกซ่ามัวแต่เตะโน่นขวิดนี่ตลอดทาง จึงเดินมาถึงป่าเฟิร์นช้ากว่าใคร ต้นเฟิร์นก็ใกล้จะหมดแล้ว
แล้วมึงลูกเขาบ่เว้ามีแต่เจ้าของเว้า
ฮึม บึกซ่ายิ่งโมโหหนักขึ้น เขาพุ่งชนน้องสาวจนล้มหงายท้อง และแย่งกินใบเฟิร์นหน้าตาเฉย เห็นไหมใบเฟิร์นเห็นไหม เห็นไหม หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่วิ่งเข้ามาดุบึกซ่าทันที เกเรแบบนี้ไม่น่ารักเลย แง่แง่แง่ไปฝนน้องร้องไห้แล้วเห็นไหม น้องบึกซ่าร้องไห้ บึกซ่าโกรธแม่สุดๆ เขาวิ่งเตลิดเข้าจากฝูง และพุ่งใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า ชนเพื่อนจนกระเด็น ขวิดต้นไม้จนล้มตึง เอาใช่ไหมล่ะ แต่ฝนเริ่มเป็นบึกซ่าแล้ว ตอนนี้คุณไปฝนเริ่มเป็นบึกซ่าแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ บึกซ่าอย่าขึ้นตรงนั้นมันจะล้มค่ะ ล้มจริงๆนะคะ บึกซ่ามาทางนี้ค่ะ บึกซ่า อ๋อ ไปฝนเป็นบึกซ่าเหรอคะ อ๋อ คุณไปฝนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นบึกซ่าค่ะ บึกซ่าวิ่งตะลุยมาถึงป่าริมชายหาด
ใช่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 ต้องต้องใช่
นี่ไงต้องใช้
ใคร
ทั้งชนขวิด
ใครใคร
เตะกระทืบ
เอ๊ะใช่กระยา
นี่ใช่ นี่ไงบึกบึกซ่ามาถึงนี่แล้ว ทีนี้ต้องใช้คนมาถึงไข่ นี่ไงมาแล้ว บึกซ่าอาละวาดจนเหนื่อยหอบแฮกแฮกเหนื่อยชะมัดเลย
ยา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 อันนี้ใครใคร
นี่ไงไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ ทันใดนั้น เอ๊ะ เสียงใครกำลังเดินมาทางนี้ สงสัยแม่คงมาตามเรามั้ง งั้นแกล้งแอบดีกว่า งั้นไงบึกซ่าแกล้งแอบแล้ว แต่เสียงเดินนี้เป็นของแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด ที่เพิ่งกลับมาจากหาอาหาร เธอร้องเสียงหลง
และโลทาปากปิด
ใช่ เธอไดโนเสาร์ปากเป็ดร้องไห้ เธอร้องเสียงหลงแล้วปล่อยโฮ ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โถลูกแม่ เหลือแค่สี่ฟองเท่านั้นเอง เห็นไหม อ้าว บึกซ่า บึกซ่าอย่าขึ้นไปค่ะ บึกซ่า คุณเป็นไดโนเสาร์บึกซ่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คุณยอมรับมาซะเลยค่ะ บึกซ่าขึ้นไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันก็จะหักค่ะ บึกซ่า <laughs> ไม่ใช่บึกซ่าเหรอคะ ดูเป็นอะไรคะ เป็นไดโนเสาร์น่ารักเหรอคะ เออ ไดโนเสาร์น่ารักต้องนั่งลงค่ะ ยังไม่จบเลยค่ะหนู เพราะมัน <laughs> เห็นไหมคะ มันก็หักแล้วค่ะ
กล้าทำพัง
บึกซ่าทำพังเหรอคะ เป็นบึกซ่ายกมือขึ้น ยกมือขึ้นเลยค่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ อ๋อ พอหรือยัง พอแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน คุณใบฝน
เอา
สวัสดี คุณบึกซ่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เร็วๆพูดตามยาก ฝากกดไลค์ กดติดตาม ด้วยนะคะ
พูดน้ำแม่ไป ลูก